สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Cabal Infinity Combo นะครับ วันนี้จะมาแชร์ทุกอย่างเลยครับว่า 1 วันสามารถหาเพชรเนี่ย1ล้านยังไงนะครับ ก็อันนี้คลิปที่แล้วทำมามีคนถามมาเยอะ บอกว่าอยากให้พี่หมีแบบชำแหละวิธีการใช้ UGPhone ให้มันลึกกว่านี้ได้ไหมครับพี่ฮือผมก็อยากจะแบบ ได้เงินเพชรฟ้าเยอะๆบ้างอ่ะเอาไปทำของ คือหมีจะบอกว่าการที่เราเปิดจอเยอะเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเอาแค่เพชรฟ้าไปขายเป็นบาทนะ เราสามารถทำของ end game ได้เลยเพราะเพชรฟ้ามันจะเหลือๆถูกไหมครับ เริ่มมาให้เราเข้าโปรแกรม UGPhone นะครับ โปรแกรมนี้เลยนี่เห็นไหม UGPhone นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้จะสามารถทำให้หมีเล่น 10 เกมหรือ 20 เกมก็ได้อ้าวอันนี้เดี๋ยวมีขอบอกให้ฟังก่อน UGPhone คือโปรแกรมจำลองเซิร์ฟเวอร์ครับ อย่างเช่นสมมุติเราเปิดทิ้งไว้ ใน use หนึ่งใช่ไหมมันก็คือของ use เขาไม่เกี่ยวกับเรา อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติหมีเปิดทิ้งไว้มัน bot อยู่ใช่ไหมหมีปิดเครื่องเอาหมีจะไปโยคะนั่งสมาธิกินชาเย็นกินมาม่าหรือว่าไปปีนเขาสัก 2 วันกลับมา มันก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมครับ เพราะนั้นนี่คือข้อดี เดี๋ยวมีขออนุญาตชำแหละเลยนะครับว่าทำยังไงเขาถึงอย่างที่มีคนลงขายใช่ไหม1 ล้านเพชรฟ้าขาย 10,000 บาทหรืออะไรแบบนี้เดี๋ยวหมีบอกวิธีทำให้หมดเลย เอาแบบรอบเดียวจบเลยนะครับ อันดับแรกถ้าเกิดเพื่อนๆจะลงเนี่ยหมีแนะนำว่าให้ไปลงเซฟ1เพราะว่าเซฟ1เนี่ยสุลต่านอยู่เยอะครับถ้าไม่สุลต่านเซฟ1ดีกว่าใช่ไหมเหตุผลเพราะว่า สุลต่านเนี่ยเขามีกำลังซื้อดึงของแบบไม่อั้นครับ ทีเนี้ยเพชรแดงมันจะตกยาก อย่างตอนนี้เซฟ2หมีเพชรแดงมันจะอยู่ที่ประมาณ100เองนะเซฟ1ตอนนี้200 up ครับ แล้วก็ไอ้พวกของ2ลูออฟเทพเนี่ย30,000 50,000เพชรฟ้าเลยแย่งกันดึงด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นเซฟ2หมีนี่ของถูกครับ หมีบอกเลยนะ ถ้าเกิดคิดจะ bot จริงๆไปเซฟ1เลย อันนี้ประสบการณ์ที่ลองทดลองดูนะครับ เจาะแดงตอนนี้ก็ขาย 5,000 บวก เจาะแดงถ้า drop มานะ 0.01 เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกวิธีการใช้ก่อนนะ อันดับแรกก็คือเพื่อนๆสมัครUGPhone กดโหลดมาก่อน เสร็จแล้วก็ใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเข้าไปกดซื้ออุปกรณ์เลยนะครับ เห็นปะพอเราเข้ามามันจะมี UVIP GVIP มันไม่มีอะไรครับ เป็นแค่เป็นเพิ่มความเร็วเห็นไหมแต่ราคาจะแตกต่างกันนิดนึง UGPhone ตกแค่วันละ9 บาท 7 วัน 49 บาทถูกมากนะครับ ถ้าถามหมีเท่าที่หมีบอทก็ UVIP หมีก็ไม่เห็นมัน lag นะ แต่บางคนก็บอกว่า lag ถ้า lag ก็เพื่อนๆก็เอา GVIP นะครับ ไม่ lag แน่นอนเห็นป่ะมันจะเพิ่มจาก 30 จิกกลายเป็น 64 คือชิลเลยแน่นอนนะครับ นี่หลังจากที่เราซื้อ กด UVIP เราก็สามารถกดเลือก 7 วันไปเลยครับ แค่นี้เอง หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาเสร็จใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปกดโหลดเกมในโปรแกรมเลยครับ แค่นั้นเองวิธีทำเล่นง่ายๆเลย หลังจากที่เพื่อนๆกดโหลดเกมเสร็จแล้วก็เข้าเกมครับเดี๋ยวหมีเข้าไปเล่นให้ดูครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดสักนิดนึงนะว่าอาชีพที่เพื่อนๆควรจะทำใช่ไหมเดี๋ยวมีจะบอกความแตกต่างก่อนระหว่างบอทนอกกับบอทในดัน แล้วบอทในดันทำยังไง50รอบเลยบอทในดันทำยังไง50รอบก็คือ10ชั่วโมงมาดูทีได้เลยครับไม่เสียเวลา อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆขยันเพื่อนๆก็สามารถรวยได้ สามารถมีเพชรฟ้าวันละล้านได้เลย อย่างที่หมีรู้จักนะเขาทำอาชีพเกี่ยวกับขาย M เกมเยอะโดยตรงแล้วเขาเปิด50เครื่องเลยเว้ยเอ้ยเขาเปิด50จอจาก UGPhone เนี่ยแหละวันละล้านเพชรครับ เรื่องจริงเห็นขายวันละหมื่นโอ้โหแล้วมาเช่าUGPhone เนี่ยแค่วัน ID ละ9บาท ยุดละ9บาท50 50เอาเดี๋ยวมีคูณให้ดูนะเดี๋ยวมีคูณให้ดู อันนี้แม่งลงทุนแบบถูกมาก <laughs> เอานี่ตีไปต่อวันนะ9บาทใช่ป่ะ5 9บาทคูณ5เลยอ่ะ450บาทโอ้โห450บาทได้10,000คุ้มไม่คุ้มเพื่อนๆลองไปตัดสินใจเอาแล้วกันนะ หรือว่าจะซื้อแบบ7วันก็ได้นะครับ49บาท เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมีขอชำแหละเลยแล้วกันนะตัวละครที่เพื่อนๆจะต้องบอทใช่ไหมคือเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกให้ฟังก่อนสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่เคยมาบอทนะครับเขานิยมบอท ดันไหนกันใช่ไหมเขานิยมบอท95ครับเพราะว่า มันไม่ต้องทำของครับแล้วของเนี่ยมันได้เพชรแดงได้ของ G8 2รูหล่นเยอะนะของม่วงอ่ะ อันนี้เดี๋ยวมีแปะให้ดูก่อนเดี๋ยวมีแปะให้ดูก่อนว่าอะไรที่แพงในดัน95บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ทำของก็ไปลง105เลย105ที่ของจะแพงที่สุดแล้วแต่ว่ายากนะมันต้องทำของ G8 แน่นๆหน่อยครับไม่งั้นไม่ไหวนะ G8 G9 G10 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะเอาของ G10 ต้องไป110แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปเพราะว่า110ถ้าไม่ drop ของ G10 นี่คือ fail เลยมันไม่ drop ของหินตีบวกเขาเลยนิยมแค่95กับ105นี่เพื่อนๆเลือกเอาไอ้85นี่หมีไม่แนะนำนะไอ้ประดับสร้อยเนี่ยราคามันตกเป็นขี้เลยครับพูดจริงๆไปซื้อเอาก็ได้ไม่ต้องไปเสียเวลามาเอา95กับ105ดีกว่าถ้าทำหมีนะอ๋อ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกก่อนของแพงมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตพิมพ์แล้วกันไม่ต้องขึ้นรูปอะไรมากนะเดี๋ยวแปะออฟดีๆให้ทิ้งไว้แล้วกัน ของที่แพงใน95กับ105ถ้า drop ขึ้นมาที่อันนี้แนะนำต้องเป็น1รูหรือ2รูนะครับตามนี้เลย อันแรกก็คือเสื้อมือเท้าควรจะเป็น G8 ขึ้นไป G7 ก็ได้เป็นชุดนินจา G7 G8 G9 G10 ออปชันที่เพื่อนๆเพึงควรต้องมีเสื้อมือเท้าก็คือ skill amp นะครับ 7-10% แล้วเป็นไปได้ควรจะ2รูไม่ควร1รูแต่ถ้าแก้ขัดไปใส่1รูก็ได้แต่เดี๋ยวมันต้องไปเจาะไงก็เลยแนะนำเอาเป็น2รูดีกว่าครับ2รูใส่ไปก่อนแล้วโอ้โหเพื่อนๆจะไปเปลี่ยนของ G10 G11 ออก drop 2รูแบบนี้ skill amp ยากครับ หมีจะบอกว่าเซฟหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเสื้อมือเท้านะยิ่งเป็นอาชีพยอดนิยมอย่าง GL ใช่ไหม BL สุลต่านเล่น BL เยอะ All skill AMP 7-10 BL เนี่ย เซฟ1นี่รับกัน 40,000 50,000 เลยนะ 40,000 50,000 เพชรฟ้าครับบางทีโชคดีสมมุติใช่ปะ เพื่อนๆเปิดลงดัน50รอบแม่งก็ต้องมี drop สักชิ้นหนึ่งใช่ไหมเปิด50จอ50ชิ้นเอา 50,000 คูณ 50แน่ๆอยู่แล้วครับก็คือ 500,000 เพชรอย่างต่ำเลยนะอันนี้มีแค่ยกตัวอย่างแต่ว่าของในดันมันจะมีพวกเพชรแดงมีอย่างอื่นอีก เพชรแดงก็คืออันนี้ครับนี่เดี๋ยวให้ดูแต่ว่าเซฟหมีเซฟ2มันถูกนะมีถึงบอกไงถ้าเกิดจะเล่นจริงจังนะ ไปเล่นเซฟ1ครับรวยกว่าเยอะถ้าคือจะเปิดแบบจริงจังแบบโอ้โหค่าต้องเป็นที่1ยุทธภพอะไรก็ว่าไปนี่เห็นไหมอัปเกรดคอจะ drop ที่85 95 105แต่เขานิยม9 95เพราะว่ามันไม่ต้องทำของเห็นป่ะเซฟหมีแค่120ถ้าเป็นเซฟ1ตอนนี้200บวกครับมีแต่แพงกับแพงเดียวเพราะสุลต่านเขาดึงกันแบบโอ้โหผมจะบวก15ทั้งตัวเลยนะบางคนสุลต่านโอ้ไม่ยอมกันเลยตอนนี้เอาปล่อยเข้าไปเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าเราขายใช่ไหมราคาก็ยิ่งขึ้นนะครับคือเซฟ1หินแดงอยู่ที่200 up แน่นอนตกยากตกยากนอกจากสุลต่านจะบวก15หมดแล้วอะไรก็ว่านไปนะครับแต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆต่อไปเป็นส่วนอย่างที่2ที่แพงนะครับก็คือส่วนหัวนะครับ เขาเน้นคือ critical damage 16% อย่างต่ำแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ควรจะ 20% 2 รูนะครับอาชีพที่ขายได้แพงก็คือ FS FG FB FA นะครับตามนี้เลย แล้วก็ถ้าเป็น critical rate ใช่ไหม2 8 ถึง 10% 2 รูสวมใส่ส่วนอาชีพที่จะขายได้แพงก็คือ WA WI BL DM ตามนี้เลยนะครับต่อไปเป็นในส่วนอาวุธนะอาวุธก็แทบทุกอาชีพเลยก็เน้น all skill M 7ครับแต่ถ้าเกิดไม่มีก็เอา crit rate 8 ถึง 10หรือว่าคิดเป็นส่วนใน critical damage 16 ถึง 20และอาวุธเนี่ยควรจะ G8 ขึ้นมาอย่างต่ำนะถ้าคิดว่าจะใช้ยาวแล้วเป็นไปได้ควร2รูอ่ะแค่นี้ครับหลักๆที่ต้องขายนะ เพื่อนๆสามารถมาดูของได้ครับแต่ว่ามีขายไปหมดแล้วอะก็เลยไม่มีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเอาอาชีพหมีก็ได้เผื่อมีคนนะ นี่เพื่อนๆมากดนี่เนี่ยครับนี่ G8 ก็มากดที่เนี่ยครับ Osmium นี่เห็นไหม มันก็จะล็อกเป็น G8 หมดเลยเอาเฮ้ยทำไมกดไปแล้วมันไม่ขึ้นว่ามันแหลกเหรอ แต่เพื่อนๆอาจจะแบบมาดูของ G10 ก็ได้อ๋อมีกดยกเลิกขออภัยครับขออภัย <laughs> เมากาวตัวนี้ นี่ G10 ไม่มีใครขายครับถ้า G10 ไม่มีใครขายเราก็เลื่อนไปเอา G9 ก็ได้ RS Osmium มีไหม มีหูบวก11ด้วยว่าไหนลองไปดูออฟสิแต่เขาแค่1รูเองอะ โอ้มิน damage นี่ไม่ดีเลยครับอันนี้อย่าไปซื้อเด็ดขาดครับไม่ถูกครับ ขออภัยเจ้าของขายเลย <laughs> เดี๋ยวเขามาด่าเฮ้ยกูจะขายแล้วก็เนี่ยครับเดี๋ยวมีจะหานะ option เพื่อนๆไม่ต้องไปดูเขียวเลยครับเพื่อนๆดูแต่ม่วงอย่างเดียวม่วงหาของม่วงเห็นปะ อันนี้เป็น1สล็อต1สล็อตไม่เอาต้อง2รูถ้าจะเอาแบบใช้ยาวๆ2รูอย่างเดียวครับมองแต่ของสีม่วง มองแต่ของสีม่วงอย่างเดียว ถ้าไม่มีสีม่วงไม่ต้องมองครับเสียเวลา โอ้มีสีม่วงแล้วอะไรครับเนี่ย2รูแต่ว่าเป็น add damage add damage ไม่เอาครับอย่างที่บอกนะอาวุธต้องเอาเป็นในส่วน crit rate 8 ถึง 10 อ skill M 7% หรือไม่ crit damage 16 16หรือ20เลือกเอาครับ Add damage ไม่เอาครับ add damage ไม่เอาแต่คืออย่างที่บอกหมีเคยทำคลิปไปแล้วอ่ะคนก็คงรู้หมดแล้วป่านนี้ก็ดึงกันหมดแล้ว เพื่อนๆเราไปดูคลิปเก่าเลยก่อนที่หมีทำอ่ะคนขายเยอะๆอะไรนะคนลงตลาดขายบานเลยยังไม่มีคนดึงหลังจากที่หมีทำตอนนี้ไม่มีของแล้ว หลังจากที่หมีทำตอนนี้คือไม่มีของลงตลาดอีกแล้วนะไม่มีเลยไม่มีอีกแล้วไม่มีครับทุกคนรู้กันหมดแล้ว หมีอยากเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูอ่ะ อันนี้2สล็อตก็จริงครับแต่ว่าจะเป็นในส่วน เงินนะอันนี้เงินไม่เอาครับ30%ไม่เอาครับเดี๋ยวผมไปขายดาบวอเอาก็ได้ครับ ขายดาบวอก็รวยครับออสเมียมอะไรเนี่ย1สล็อตไม่เอาครับ โหตอนนี้ไม่มีแล้วจริงๆว่ะ ของชมพูมันไม่มีรูไม่เอาครับของชมพูมันไม่มีรูไม่เอาครับ โอ้โหไม่มีเลยจริงๆนะเนี่ย <laughs> ไม่มีจริงๆนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าอย่างที่บอกครับว่าของมัน จากหลังจากที่หมีทำคลิปไปก็เรียบร้อยครับไม่มีอีกแล้ว เอ้ยอันนี้ FA 2รูอะเอ้ยรูเดียวไม่เอาครับเดี๋ยวขอยกตัวอย่างอันนึง Defense 2สล็อตอันนี้2สล็อต MP ไม่เอาครับเราไม่เอา Defense Rate ไม่เอา นี่เจอแล้วครับนี่ All Skill Amp รองเท้าตรงไหมครับรองเท้าอ่ะตรงครับ All Skill Amp ต้อง7ถึง10นะอันนี้โอเคแต่ว่ามันเป็น1รูเพราะนั้นเราต้องไปหา2รูนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูยกตัวอย่าง1รูมันจะขายถูกครับถ้าเป็น2รูมันจะค่าขึ้นไปหมื่นคือเซฟหมีมันถูกเซฟหมีมันสุลต่านน้อยขายกัน2รู 4-5 พันเอง ถ้าเป็นเซฟ1นะของ2รูรองเท้าแอม7ขึ้นไปก็หมื่นประมาณ 2-3 หมื่นอะเห็นขายกันมีคนดึงด้วยนะ สุลต่านเยอะบอกแล้วไปเซฟ1ดีกว่าครับ เฮ้ยเจอแล้วว่ะ แต่เป็น FA อ่ะ1รูเองเนี่ยเป็น1รูอ่ะ อันนี้ก็1รูเห็นไหมของ2รูหายากมากครับเห็นไหม เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะดึงแต่2รูกันเนี่ยอันนี้1รูอีกแล้ว1รู2รูเป็น Defense Rate ไม่ใช่ครับผิดแล้ว All Skill เอ้ยอันนี้1รูไม่เอาครับ1รูหมดเลยว่ะ นี่ก็1สล็อตนะ1สล็อต มันเจาะรูได้นะแต่หมีแนะนำว่าอย่าเลยครับมันแพงนะ ไปหาแบบโอ้โห1รูหมดเลยเนี่ย all skill amp หมดเลยแต่เป็น1รูหมดเลยเพื่อนๆเห็นปะเนี่ยมันหายากตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ อย่างน้อยเพื่อนๆก็รู้แล้วไงว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเราไปลงดัน50รอบเราอาจจะได้ของม่วงที่เป็น2รูเอ้ยออฟอะไรขายแพงก็ตามที่หมีบอกเลยเนี่ยแหละ ถ้าเป็นเซฟ1เพื่อนๆเราไปดูราคาตลาดก่อนบางชิ้นก็ 30,000 50,000 เพชรฟ้าเลยครับประมาณนี้นะสุลต่านดึงแน่นอนสุลต่านไม่มีเขาดึงนะครับ นี่จบไปในส่วน option กับเพชรแดงนะที่เขาเป็นราคาขายนะครับที่ทำให้ ID หนึ่งอ่ะเขาขายทีได้ 50,000 แสนหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดโชคดีหน่อยก็แบบมีของ2รูตรงออฟแอมคี damage cri rate อย่างเงี้ยมันก็จะแพงนะครับประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรวยก็อย่างที่หมีบอกครับเราทำไงครับก็ไปกดลงดันตรงนี้เลยครับ แต่นี่หมีแนะนำนะถ้าเกิดแบบไม่เอาแบบดูแลไม่ตายจริงๆก็มา95ครับนี่ มาที่ในส่วน Volcanic ครับนี่เห็นไหมเสร็จแล้วเพื่อนๆกดคำว่า repeat เห็นไหมตรงกลางล่างเห็นไหมรูปฟันเฟืองเนี่ยเพื่อนๆกดติ๊กแล้วกดฟันเฟืองเห็นป่ะมันจะให้เราลงได้ทั้งหมด50รอบเลยรอบนึงตกประมาณ20นาทีอยู่ที่ของอ่ะถ้าของแรงๆหน่อยก็10นาทีนะครับแต่ว่าเราพูดถึงไงถ้าเกิดไม่ใช่ตัวหลักเป็นบอทที่เอามาเพื่อหาเงินใช่ไหม เราก็ควรจะ ใช้ของฟรีไม่ต้องลงทุนถูกไหมครับอาจจะแบบ20นาทีแต่เอาเราเปิด50จอเราก็ได้เงินเยอะอยู่แล้วใช่ไหม ต่อไปให้กดนี่ครับติ๊กใช้ Force Gem นะ Force Gem เนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมติใบลงดันเนี่ยหมดใช่ไหมมันจะลงต่อคือตอนนี้มันแจกใบลงดันครับ95 15ใบแล้วก็85 15ใบ ถ้าตอนนี้เพื่อนๆทำบอท ทำ ID ใหม่ใช่ไหมมันจะแจกครับทีนี้เพื่อนๆก็มาเช่า UGPhone เปิดเลยครับ50จอแค่นั้นเองครับรวย อันนี้คือเทคนิคนะที่คนเขาทำวันหนึ่งได้ประมาณ1ล้านนะครับ ไอ้คำว่าหยุดเมื่อล้มเหลวให้สำเร็จอันนี้กดยกเลิกนะครับเพราะว่าถ้ามันตายขึ้นมามันจะล้มเหลวมันจะหยุดนะอันนี้เราไม่ควรครับ แล้วก็หยุดเมื่อคลังเต็มนี่ ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะ แต่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเพื่อนๆจะติ๊กหยุดเมื่อคลังเต็มแล้วก็ 100% ก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะลง50รอบอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ต้องคำนวณใบใช่ไหมเดี๋ยวหมีบอกวิธีซื้อใบก่อนบางทีเพื่อนๆอาจจะแบบหาใบใช่ไหมAgent Shop นะครับเสร็จแล้วก็หาคำว่าอะไร นี่ครับ Dungeon ให้เพื่อนๆหาใบ95กับ105แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้95คนจะดึงไปหมดครับเพราะว่าส่วนใหญ่ เขาจะไปให้พวกบอทดึงมันจะขายถูกกว่าที่เราไปลงดันเอง400อ่ะเพราะว่าขายกัน200 100 250 250อะไรเนี่ยมันแล้วแต่เซฟอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะตอนนี้จะเป็นในส่วนTower of Undead เห็นป่ะ level 105คนไม่ค่อยซื้ออันนี้ไปลงเท่าไหร่เพราะว่าต้องมีของระดับหนึ่งไม่งั้นตายนะครับถ้าใส่ของแจกนี่ไม่ไหวแน่นอนนะประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดจะเอาเป็นบอทก็ควรจะหา95ไปลงประมาณนี้นะครับ ต่อไปวิธีลงนะครับก็เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำนิดนึงก่อนลงเนี่ยคือบางทีเพื่อนๆอาจจะต้องแบบมันใช้แบต2ใช่ไหมแบต2 SP มันหมดก็มา option ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันปั๊มเองได้นะสำหรับคนไม่ทราบนะครับ แป๊บนึงนะครับกดแล้วมันไม่โดน ได้แล้วครับ นี่เพื่อนๆกด option ขวาล่างฟันเฟืองเห็นไหม auto use SP อันนี้มันจะใช้ขวด SP เอง SP ก็คือตัวอยู่ตรงซ้ายบนเพื่อนๆเห็นไอ้หลอดกลมๆไหมไอ้ที่เราใช้แปลงร่างเลยเป็นแบตเนี่ย เนี่ยแหละครับก็อย่าลืมไปกดติ๊กด้วยเพราะว่าถ้าเราเปิดสัก10หรือ50จออย่างเงี้ยถ้าเราไม่เปิดมันจะตีพวกบอช้ามากนะ ถ้ามันหมดมันก็จะปั๊มเองครับอยู่ที่เรากดใช้งานประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตไปลงดันให้ดูแต่ว่าอันนี้แนะนำนะถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆลงทุนช่วงแรกได้จะดีที่มีเห็นคือเขาก็จะเติมตัวละ500บาทเติมตัว500บาทไปเติมผ่านเว็บครับมันจะได้เพชรฟ้าอยู่ที่เท่าไหร่วะประมาณ10,000ใช่ปะ นั่นแหละเขาก็เอาเพชรฟ้าเนี่ยประมาณ10,000ใช่ไหมแล้วก็ไปบวกกับใบลงดัน10 85 15ไป90แต่จริงไม่ต้องมีเพชรฟ้าก็ได้นะบางทีดวงดีเพื่อนๆได้9ลง95 15รอบแล้วก็ลง85 15รอบโหอันเนี้ยมันได้บางทีได้ของ2รูอ่ะ ของรูของ2รูที่เป็นall am all critical damage หรือว่า all key damage ถ้าไปเล่นเซฟหนึ่งบางทีขาย 30,000 50,000 จบเลยครับเพื่อนๆก็ลงยาวเลยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆลงทุนแล้วกันเนาะ แต่คือเพื่อนๆควรจะมีเพชรฟ้าหรือมีอะไรทิ้งไว้สักประมาณสัก ให้มันจบ50รอบอ่ะเราจะได้ไม่ต้องมาดูบ่อยเราจะได้ไม่ต้องมาดูบ่อยเพื่อนๆนึกภาพออกไหมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหมีลงให้ดูนะครับ เดี๋ยวคำนวณให้นะสมมติถ้าใบหมดใช่ไหม400รอบ เอ้ยไม่ใช่ครับเท่าไหร่นะ50รอบ400คูณ50อ่ะ 20,000เพชรฟ้าอย่างน้อยเพื่อนๆต้องมีเพชรฟ้าทิ้งไว้ตั้ง20,000ด้วยนะเพราะว่าบอทเราจะได้ลง50รอบเอาความเป็นจริงนี่มันลงไม่ถึง50รอบหรอก ลงประมาณแค่10รอบของก็เต็มแล้ว10รอบก็ถ้าอันนี้คือตัวของหมีลงใช่ป่ะ20นาที20รอบก็เท่าไหร่วะ200นาที ประมาณ3ชั่วโมงก็มาดูทีอย่างนี้ดีกว่าครับ มันจริงๆมันไม่ถึง10ชั่วโมงหรอกเอาจริงๆอ่ะ ลงแค่10รอบของก็เต็มแล้วประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้หมีก็จะประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่า เคลียร์ช่องดีแล้วลงยาวๆได้ก็ดีครับอย่างแต่มันไม่น่าถึง50รอบของก็น่าจะเต็มอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ อันนี้หมีลงเอาลงเอาสัก10รอบแล้วกันมาประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยหมีก็เอาตามนี้เลยเห็นไหมพอเวลา ใบลงดันเราหมดที่เขาแจกฟรีโหลดหมดไปเห็นไหมมันก็จะใช้จอฟอร์เจมเนี่ยก็คือเพชรฟ้าตรงนี้หักอัตโนมัติเลยอ่ะเราก็กดลงเลยครับแค่นี้เองเห็นไหม เวลาลงเพื่อนๆอย่าลืมกด82ด้วยครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะตีบอลช้า82ก็คืออัน skill อันที่3เห็นขวากลางไหม วิธีใช้แบบ auto ก็คือให้เพื่อนๆกดค้างครับแล้วกดขึ้นเห็นไหมมันก็จะเป็นรูปกลมๆตรง skill เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกดค้างแล้วกดลากลงเอ้ยเดี๋ยวมันยกเลิกก่อนเดี๋ยวมันนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช้เพื่อนๆก็กดค้างแล้วก็กดลากลงแค่นี้ครับมันก็จะปิด ถ้าเกิดสมมติใช้ auto ก็กดค้างแล้วกดขึ้นมันก็จะกลายเป็น auto ส่วนใหญ่ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปบอทข้างนอกเนี่ยเขาจะนิยมปิดกันมากกว่าเพราะว่าข้างนอกมันไม่ต้องใช้แบตมันเปลือง SP ไงประมาณนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเปิดบอทไปใช่ไหมแล้วเกิดสมมติเพื่อนๆรู้สึกว่า เขาเรียกว่าไงนะ เพชรฟ้าหมดของหมดไม่มีอะไรแต่ว่าตัวเปล่าๆไม่รู้จะไปไหนก็แนะนำให้ไปบอท Underground ครับไปกดที่ map เลยไปแล้วก็เลือก Underground เพราะว่า Underground เนี่ยตี monster ข้างนอกเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ใบลงดัน95ด้วย ก็ดีกว่าเรายืนอยู่เฉยๆแค่นี้ครับเทคนิคทุกอย่างจบหมดแล้วแค่นั้นเอง แล้ว UGPhone ดียังไงใช่ไหมอย่างเช่นตอนนี้หมีบอทใช่ไหม หมีอยากจะไปทำจออื่นใช่ไหมก็ง่ายๆเลยหมีทำไงครับหมีก็กดตรงซ้ายกลางเห็นป่ะที่เป็นรูป ซ้ายกลางเขียวๆเนี่ยครับเห็นไหมหมีก็กด1ที เห็นไหมครับมันขึ้นมาแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าแหลกก็ให้ปรับภาพครับ240มันจะมีปัญหาตอน UGPhone เข้ามีเห็นเป็นหลายคนแล้วก่อนจะใส่ ID password บางคนไปปรับ720มันค้างครับแล้วมันก็หลุดให้เพื่อนๆปรับเป็น240พอปรับ240แล้วมันเข้าได้อันนี้คือของหมีนะอันนี้คนอื่นหมีไม่รู้ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่หลุดก็ปรับตามใจฉันก็ได้ครับเสร็จกดตรงนี้เสร็จแล้วกดตรงเพื่อนๆเห็นซ้ายกลางไหมรูปอักษรชี้ซ้ายเห็นไหมอยู่ไอ้ที่มันอยู่ข้างซ้ายตรงคำว่า Cloud Phone 1เห็นไหมเพื่อนๆก็กดตรงนี้เลยครับก่อนจะกดอย่าลืมเช็คด้วยนะยาเยอะอะไรยาเยอะอะไรต้องอยู่ครบด้วยนะครับ ก็คือบอทแล้วไม่ตายแค่นั้นครับ เห็นป่ะคราวนี้ UGPhone มันก็จะทำงานของมันเองเราก็ไม่ต้องไปสนเลยครับแค่นี้ครับจบแล้วเสร็จแล้วทำไงถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยโอ้โหรอ10จอนานจังเลยอ่ะทำไงอ่ะเพื่อนๆก็ไปซื้ออีกยูสนึงเลยครับอย่างที่หมีบอกอย่างที่หมีสอนในตอนแรกถูกไหมครับแล้วก็ไปปั้น ID เลยครับก็อย่างที่หมีบอกถ้าจะลงดันสบายๆแบบไม่ต้องทำของอะไรมากก็เป็น GL กับ Force Shield 2อาชีพเนี้ยนะ ถ้าเกิดกล่าวว่าจะเติมเยอะๆก็ไปเล่น BL ครับ BL จะเก่งสุดถ้าของแน่นนะ เสร็จแล้วทำไงครับเพื่อนๆก็เช่าครับเห็นไหมกดเข้าไปซื้อเลยแล้วก็สร้างอีก ID หนึ่ง แล้วก็ปั้นครับให้เลเวล101หรือ110เสร็จแล้วก็ไปลง95แค่นี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกเฮ้ยมันยัง2จอยังไม่รวยใช่ไหมก็ไปทำ3จอ4จอ4 5ยุทธจน50ยุทธแต่อันนี้คือที่มีรู้จักคนที่เขาทำอย่างนี้ครับเขาไปรับซื้อ ID 110 บาท ที่เอ้ยไม่ใช่ ID level 110ที่มีเห็นเขาทำมานะเขาไปรับ ID เลยครับ level 110แล้วเขาไปรับเลย50ตัวเสร็จแล้วเขาก็ ID เนี่ยมาใส่ทีละยุทธทีละยุทธแล้วก็ปลดแล้วก็เอามาลงดัน50รอบแล้วก็กด auto ทิ้งเลยครับแค่นั้นเอง ที่มีเห็นเขาทำมานะประมาณ 4-5 ชั่วโมงเขาก็มาดูทีละยุทธแล้วก็เอาของไปขาย ถ้าเป็นของอย่างที่หมีบอกเป็นเพชรแดงเป็นเจาะแดงหรือว่าจะเป็นในส่วนของ2รู ของ2รู G8 ขึ้นไปที่ออฟเทพที่หมีแปะไว้ให้ดูอันนี้เพื่อนๆลองไปดู ถ้าออฟตรงตามที่หมีบอกเนี่ยขายเซฟ1 30,000 50,000สุลต่านดึงกันยิงเลยครับ สมมุตินะสมมุติวันนี้เราบอท50รอบใช่ไหมสมมตินะบอท50รอบใช่ไหมเราได้ของ2รู G8 ขึ้นไปออฟเทพสักชิ้นหนึ่งใช่ไหมเราไปขายตลาด 30,000 เราได้หินแดงขาย200 ลง50รอบเอาอย่างต่ำก็50ก้อนถูกไหม2 5 30 10,000เพชรฟ้าถูกไหมแล้วก็ขาย ของ2รูออฟเทพได้เอาสัก30,000แล้วกันเท่ากับว่า1ตัวได้40,000เพชรฟ้ามีพูดถูกไหมอันนี้พูดแบบเห็นภาพไปนะ40,000เพชรฟ้าใช่ไหมเพื่อนๆคูณ50เลยได้เท่าไหร่อ่ะเราอ่ะเดี๋ยวมีคำนวณให้ขำๆ40,000เพชรฟ้าคูณ50ยุส2ล้าน พันโอเคครับ2ล้านเพชรฟ้า อันนี้คือหมีตีให้คร่าวๆถ้าเกิดที่แบบว่าบางคนอาจจะดวงดีด้วยซ้ำบางคนดวงดีก็คืออาจจะเปิด1ยุส50ลงดัน50รอบ ปรากฏว่าอาจจะได้ของ2รูออฟเทพมาสัก3ชิ้นได้เป็นแสนครับแสนเพชรฟ้า ถ้าเกิดสมมุติตอนนี้ใช่ป่ะราคา M ใช่ไหมที่มีเห็นเขาขายกันอยู่ก็คือ10,000เพชรฟ้าตกไปราคา10,000บาทครับเอ้ย1ล้านเพชรฟ้า1ล้านนะขอให้10,000ไม่ใช่1ล้านเพชรฟ้าตกคือ10,000บาทถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดตามที่หมีบอกนะ50ยุทธอาจจะไปรับ ID 110มาสัก50จอแล้วก็เนี่ยเอามาใส่แล้วก็เช่าเซิร์ฟเวอร์ของ UD Phone UG Phone ไป50เซฟแค่นั้นเองจบแล้ว เผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการปั้นเดี๋ยวหมีให้ดูนะตะกี้หมี เพ้อไปสัก10นาทีได้ใช่ไหมเดี๋ยวกลับมา ต่อไปก็คือการโอนเพชรตัวรองทำยังไงใช่ไหมครับก็สมมุตินะตัวรองเพื่อนๆมีเพชรฟ้าสัก50,000ใช่ไหมทำยังไงใช่ไหมครับก็เอาตัวหลักที่เพื่อนๆจะเป็นตัวที่รวมเพชรขายก็กดไปที่ร้านค้าเลยครับแล้วก็กดลงทะเบียนเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ลงขายเลยครับอะไรก็ได้เอาของเน่าๆขายก็ได้ โอ้แต่ตะกี้หมีได้ของดีนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แอมอะตะกี้ได้แอม2รูด้วย ที่ไหนวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปัญหาเราไม่รู้ว่า เนี่ยครับเห็นว่านี่หมีได้ all skill M ครับผม 7% เลยเห็นไหม2รู แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาของดีไปขายครับเราเอาของกากๆไปขายคนที่ไม่เอาไม่ดึงอ่ะอย่างเช่นอาจจะเอาของแบบกากๆขาวหรืออะไรก็ได้ครับขายเพราะมันไม่มีคนดึงอยู่แล้วใช่ไหมของขาวของเขียว สมมุตินะตัวรองจะโอนให้ตัวหลัก 50,000 ก็เพื่อนๆก็ตั้งของกากไป 50,000 แค่นั้นเองครับ นี่เดี๋ยวมีตั้ง 50,000เห็นไหมมีก็กดตกลงแค่นี้ครับ นี่เขาก็จะถามบอกว่าของลงราคาขาย 50,000 เราก็กดตกลงแค่นั้นเองทีนี้ของชิ้นนี้ก็จะไปลงตลาด 50,000 และแน่นอนว่าคนที่ขายก็คือเราคนเดียวเพราะไม่มีใครตั้งของกากๆแบบนี้ขาย 50,000 ถูกไหมเราก็เอาตัวรองเราแต่ละตัวที่เพื่อนๆเก็บเพชรได้เท่าไหร่ก็เอามาดิวครับ ให้ตัวหลักตั้งร้านขายของตัวรองดึงเพชรก็จะได้เข้าตัวหลักแค่นี้เองครับ นี่เห็นไหมครับ ตีดันอยู่ ตีดันอยู่ครับตอนนี้โอ้โหเห็นไหม คือหมีจะบอกว่าเราเปิดทิ้งได้เลยครับ เปิดทิ้งได้เลยกด ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆกดลงดันกี่ครั้งอะ10ครั้งก็95 20นาทีคูณ10ก็200 200นาทีก็ค่อยมาดูก็ได้ครับ3ชั่วโมงมาดูทีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ตะกี้ไปแป๊บเดียวไหมของเพียบเลยนะครับเห็นนะดูหินแดงนี่โอ้โหบานเลย5-6ก้อนโอ้โหเป็นไงของ G8 แหลมๆมาเลยครับโอ้โหเนี่ย อ้าว2รูแต่ว่าออฟหน้า MP นะเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างสมมติถ้ารองเท้าก็ต้องเป็น M ใช่ไหมเนี่ย2รูถ้าเกิดเป็น M7 ขึ้นมาอันนี้ไปขายได้เลยครับถ้าเป็นเซฟ1กับ30,000 30,000 20,000สบายเลยครับแค่นั้นเองครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ที่เครื่องเพื่อนๆอ่ะเครื่องเพื่อนๆแรงป่ะถ้าแรงก็สามารถปรับภาพให้มันดีขึ้นได้นะครับ อย่างอันนี้รู้สึกภาพโอ้โหมองไม่ชัดเลยก็ไป720ก็ได้แค่นั้นเองครับ เห็นป่ะสวยแล้วโธ่ เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่อง UGPhone ใช้มีปัญหาอะไรหรือว่าผมใช้ไม่เป็นอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ก็อันนี้บอกได้เลยนะถ้าไปบอร์ดเซฟหนึ่งนะแล้ว วันหนึ่งนะเปิดลงดันต่อวันสัก50รอบนะหมีว่าบอกตรงๆเลยนะได้ไม่ต่ำกว่า 40,000 50,000 อันนี้มีคือหมีพูดแบบถูกๆแล้วนะถูกไหม 50,000เพชรฟ้า50ยูสยังไงก็2ล้านครับ2ล้านเพชรฟ้าเราเนาะไปขาย 20,000 บาทต่อวัน30วัน 600,000 บาทโอ้โห พูดแล้วกูทำเองดีไหมวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเผื่อมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันครับถ้าเกิดใครขายรวยๆก็มา donate ให้กับหมีได้นะครับ เปิดรับทุกข้อเสนอ <laughs> อันนี้ล้อเล่นแล้วกันแต่จริงๆ donate มาก็เอาแล้ว <laughs> ขอให้คนเล่นเกม Cabal Infinity Combo อย่างมีความสุขอันนี้คือหมีตอบโจทย์ทุกคนเรียบร้อยนะอันนี้คนถามมาเยอะนะครับแล้วเจอกันนะครับ